꽃향기만 남기고 갔단다.
โอเคภายในคลิปนี้ผมจะมารีวิว Zeke 0.2 ซึ่ง damage มันโคตรแรง อ้าว ชิบหายกู spoil ซะแหละ ถ้าคุณกำลังต้องการเว็บเติม Robux ที่รวดเร็วปลอดภัยไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลมาทางนี้เลย FZ Shop มีบริการเติม Robux บริการ gift game pass map ต่างๆอาทิเช่น Blue Lock Rivals Blox Fruits Anime Ranger X Anime Vanguard และยังมีบริการรับฟาร์ม map อื่นๆ อีกมากมาย ครบจบเรื่อง Roblox ต้อง FZ Shop แล้วถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผม แล้วสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยน้องๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยน้องๆอ่ะฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ยถึงแม้ว่าปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับน้องๆอ่ะที่กลัวแบตเสื่อมและไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ MVIP เว้ย ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 3 เท่า แล้วใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย อย่างแรกเลยของ EVO ของ Zeke มีอะไรบ้าง นี่ ก็ผมไปเก็บมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีเป็นOmni Sword จาก Attack on the Titan ซึ่งผมบอกเลยว่าการลงมันก็ยากอยู่พอสมควร อู้ อู้ อู้โคตรเท่ไอ้เหี้ย มังกรเท่ชิบหาย ก็ตรงนี้เลย นี่จะอยู่ตรงเอเลนตรงนี้ได้เลย ก็จะอยู่ตรงเอเลนตรงนี้เลยนี่ เราสามารถ มาทำ quest ผ่านได้เลยก็คุยไปได้เลยตรงสีแดงๆปุ๊บ ใช้ 4 อันนะในการทำก็ผมแนะนำตัวที่จะเอาไปก็เป็นตัวที่ชนะธาตุนะ เป็นธาตุม่วง แนะนำให้เอาไป สำหรับอันนี้มันเน้นสแปมอ่ะ มันไม่ค่อย stun เท่าไหร่ แต่ก็คือมันก็ยากอยู่ เพราะว่าตัวมอนมันมาเยอะ ส่วนต่อไปของ EVO เป็น Giant Serum ได้จากไหน ได้จากการลง challenge ตรงนี้ นี่ตรงนี้เลย ดู challenge กันสิ มีพอดีเลย จะเป็น challenge Giant Island นะ ก็จะ อยู่ในระดับ อยู่ในทุกระดับต้องพูดอย่างนี้ แต่ว่าระดับ hard จะโอกาส drop 50% นี่ แต่ถ้าเกิดเป็น X เปิดขึ้นไปก็จะ 100% เลยถ้าน้องมีตัวละครดีก็ลง X เปิดพี่แนะนำจะได้ไม่เสียเวลา เพราะมันใช้แค่ 3 อัน แล้วอย่างต่อไปจะเป็น โกดบูแล้วก็อันนี้โกดลุงก็เหมือนเดิม ก็ได้จากพวกนี้แหละ เนี่ยได้จากพวกนี้นี่ แล้วก็โกดนี้ ธรรมดาสีเขียวนี่สามารถไปเปิด ได้สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้ก็นี่เปิดตรงนี้ Transform สักอันหนึ่งอันนะแล้วก็สามารถเลือกสีได้ไหมประมาณนี้ โอเค แล้วต่อไปก็ทำ stat อะไรให้มันเรียบร้อยนะ ก็ผม stat ประมาณ S2 3 ช่องแล้ว ก็ถ้าเกิดผม EVO ปุ๊บ มันจะเป็น S 3 ช่องเลยไหมมา 3 2 1 EVO เลย โบะเรียบร้อยครับผม Zeke All Star มา อยากรู้ว่าตัวมันจะโหดขนาดไหน ซึ่ง skill tree ผมยังไม่ได้อัพนะ เพราะว่าผมยังไม่แน่ใจว่ามันควรจะไปทางไหนดี โอเคเราก็เข้ามาอยู่ในเกมมาเป็นที่เรียบร้อยก็วางเลย ค่าเริ่มต้นการวางของ Zeke ก็ 1,575 เลยนะ อ่ะลองวางปุ๊บ ตรงนี้ เรียบร้อยวางแล้ว ซึ่งมันจะแปลงร่างเลยเห็นไหมแล้วมันก็จะตี ซึ่งผมขออธิบายอย่างนี้หน่อยนะ ก็คือมันเป็นตัวละคร hybrid ตัวละครเนี้ยมันสามารถตีแอร์ได้ก็คือปกติตัวตีแอร์จะเป็นตัวที่ต้องวางข้างบน ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าตัวเงี้ยไฮบริดอ่ะมันสามารถวางพื้นแล้วก็ตีแอร์ได้ ถือว่าโคตรดี แล้วก็วงของมันน้องจะอาจจะงงว่า เอ้ยเฮียวงหาอะไรวะเนี่ยทำไมมันแปลกๆ เป็นรูปจานดาวเทียมเลย ซึ่งผมบอกไว้อย่างนี้เลยนะ คือ ตัวนี้มันค่อนข้างเล่นยากเว้ย คือถ้าเกิดน้องวางไม่ดีก็คือมันจะไม่คุ้ม เนี่ย อย่างว่าอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ไม่ค่อยจะคุ้มนะ แต่พี่จะอธิบายทำไมมันถึงไม่คุ้ม ก็เพราะว่ามันตีแค่วงเฉพาะสีน้ำเงิน ซึ่งถ้าเกิดมันเข้ามาในวงขาวของเราเนี่ย ตัว unit เรามันจะไม่ตีนะ มันจะตีแค่วงนอกอย่างเดียว ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเล่นลำบากเลยทีเดียว โอเค ก็วางขั้นแรกจะโจมตี 5,700 ระยะ 17 แล้วก็ความเร็ว 4 นะ และการอัพขั้นต่อไปจะเป็น 11,960 ระยะ รู้สึกจะเป็นเท่าเดิม แล้วก็ความเร็วเท่าเดิม อ่ะ อัพ 2,000 ปุ๊บ รู้สึกจะเพิ่ม damage ขึ้นมานิดนึงนะ โอเค แล้วขั้นต่อไปก็จะ damage 18,674 ค่าอัพก็ 3,675 นะ อัปเกรดเลย ระยะเท่าเดิม ความเร็วเท่าเดิม แล้วก็อัพขั้นต่อไปจะเป็น damage 25,000อ่ะ อัพไปเลยปุ๊บทำไมระยะกับความเร็วมันเท่าเดิมเลยวะ เอ้ย เพิ่มแค่ damage อัพขั้นต่อไปจะเป็น damage 33,837 นะ อ่ะ โอเค อัพไปเลย โอเค เปลี่ยนละ ถ้าเกิดเราอัพถึงขั้นนี้แล้วหรือว่าน้อง ascend แล้วก็มันจะมี new move ใหม่หรือว่าการโจมตีแบบใหม่ ก็ โอ้โห เฮ้ย damage แม่งก้าวกระโดดจัด 84,000 แล้วก็ระยะ 23 ความเร็ว 9.6 อ่ะ อัพเลย โบะโอ้โห มันจะเป็นทรงกลวยแล้วกลวยมันใหญ่มากเลยนะ เห็นปะมันจะตีแค่ข้างนอกเห็นไหมข้างในมันจะไม่ตี อ่ะ ลองตี ซึ่งมันตีกี่ฮิตผมลืมเปิดเอฟเฟกต์เลย โอ้โห โทษทีว่ะมาขนาดนี้ผมลืมเปิดเอฟเฟกต์อ่ะ มา ดูเอฟเฟกต์ มา ไอ้เหี้ยมันปาก้อนหินเป็นลุงนะเว้ยถ้าเกิดน้องได้เอาสุ่มได้ trade All Star มันจะปาหินเป็นลุงอย่างเงี้ยครับเหี้ยโคตรเท่เห็นไหมข้างในมันจะไม่ตีเว้ยวงข้างในมันจะรอข้างนอก เห็นปะมันตีกี่ฮิตเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อน น่าจะตีหลายฮิตหรือเปล่า โบ๊ะ หลายฮิตไหม เดี๋ยวดูโล่ตรงนี้ ตีกี่ฮิต ฮะตีฮิตเดียวถามจริง ตีฮิตเดียวเหรอ เอาไงงั้นวะ <laughs> ไอ้วง มันปาก้อนหินไปปกติมันต้องหลายฮิตดิทำไมมันตีฮิตเดียวนะโอเคอัพขั้นต่อไปจะเป็น damage 114,000เลยนะโอ้เยอะโคตรแรง ใช่อะ ระยะเท่าเดิมแล้วก็ความเร็วเท่าเดิม อัพขั้นต่อไปจะเป็น 150,000โอ้โห 150,000ตี 150,000แต่โอ้โหแต่ว่าความเร็วในการโจมตีก็ 9.6 มันก็ช้าอยู่นะแต่ว่าถ้า ให้ผมแนะนำจริงๆ skill T นี้ผมแนะนำน่าจะต้องไปเป็นเล่น damage ไม่ก็เล่นความเร็วโจมตีนะเพราะว่าถ้าเล่นระยะมันวงขาวมันจะกว้างเกินไปแล้วมันจะดูไม่ดี มันจะดูไม่ค่อยคุ้มอะเอาง่ายๆ ซึ่งถ้าวางอย่างเงี้ยวางอย่างผมเนี่ยผมว่าแม่งไม่ค่อยคุ้มว่ะเดี๋ยวผมขอลองวางใหม่ได้ไหม แต่ว่ารวมๆแล้ว damage ของ Zeke นี่โคตรแรงนะมันเผลอๆนี่มันแรงพอๆกับตัวรับไอ้โคคุชิโบอีกแล้วเนี่ยโอเคผมขอขาย Zeke ก่อน ผมว่าวางตรงไหนจะคุ้มๆวะผมว่าวางตรงนี้น่าจะคุ้มปะ เฮ้ยหรือตรงไหนวะ ตรงไหนคุ้มๆวะเนี่ย ผมวางตรงนี้ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มว่ะ ขอลองวางตรงอื่นก่อนหรือตรงนี้น่าจะคุ้มอ่ะ ขอลองหน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โหก็เกือบคุ้มนะแต่ก็ ไม่เท่าไหร่วะ จริงๆแอบเล่นยากอยู่นะ Zeke เนี่ยโหผมว่าแม่งเล่นยากเลย คือมันน่าจะมีด่านเฉพาะทางของมันเลยอะ ก็ ถือว่าวงมันกว้างไหมถือว่าผมว่ามันกว้างมากเลยนะวงกลวยของมันเนี่ย ก็ประมาณนี้แหละสำหรับการรีวิว Zeke น้องๆคิดว่ามันคุ้มค่ากับการหา trade มาลงให้กับมันหรือเปล่าก็ผมแนะนำก็ มัน meta สีฟ้าแน่ๆเพราะว่าตัวสีฟ้าตีแอร์ผมว่ามัน ยังไม่ค่อยมีที่มันแบบดีๆอ่ะตัวนี้ก็คือเหมือนตอบโจทย์เลยนะเอาง่ายๆแต่แค่แอบเล่นยากไปหน่อย โอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับการรีวิว Zeke ซึ่งโมเดลผมบอกเลยว่าก็สวยอยู่ โอเคถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อ
お前はもう死んでいる。